ผู้ชมไปนำกันเด้อท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้มาตามต่อแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับมื้อนี้มาตามต่อแนวทางโค้งสุดท้ายมาหาแนวทางเด็ดๆนะครับ ไปฝากไปต้อนท่านผู้ชมนะครับเอามันมีเหตุการณ์อิหยังเกิดขึ้นนะครับ ฟังทางนี้นะครับเป็นอุ้มแมวออกมาเด้อท่านผู้ชมนี่นะครับ
นั่นก็ให้พระอาจารย์จับได้บัดนี้
เป็นอุ้มแมวออกมาอ่าสวัสดีครับนี่นะครับ แม่ชีอุ้มแมวเด้อท่านผู้ชม
<laughs> ว่าไป
นี่นะครับอ่านี่นะครับเด้อแม่ชีเมนเพิ่นก็อุ้มแมวออกมาให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ แมวแสนรู้นะครับเพิ่นว่า
แมวให้หวย
โอ้ แมวให้หวยบ่โอ้เคยเพิ่นเคยหยิบตัวเลขอยู่แม่นบ่ครับ
เคยเทื่อหนึ่งครับ ตอนนั้น ตอนนั้น
อ๋อ
ลองให้จับเบิ่ง
ครับ
มิ้นก็เขียนเลขหนึ่ง เออ เลขศูนย์ถึงเก้านั่นล่ะ
ครับ
ก็เลยว่า อั่น อีหล่าลองจับให้พ่อเบิ่งดู ก็เขี่ยก็คาบปุ๊บ
อ๋อ ครับ
ก็ได้ไอ้เลขห้า บัดนี้จับให้พ่ออีกแหน่
อ๋อ
ก็ได้เลขหนึ่งที่มันออกงวดหนึ่งห้าน่ะครับ
อ๋อ
มันได้ห้าหนึ่งแต่เลขออกมาหนึ่งห้า
ครับ ครับโอ้ย
ก็เลยบ่ได้ให้จับอีกจักเที่ย
ครับโอ้แสดงว่าเพิ่นนี่ให้โชคให้ลาภคักเนาะครับเนาะแต่
แม่นที่แรกว่าสิเอาไว้บ้านมันติด ติดมินเนาะ
ครับ อ๋อ
ติด <unintelligible> เทิงร้องหาบ่เห็นจั่งซี้ก็ร้องหาเหลือโตน
อ๋อ ฮ้องหารู้ตนก็เลยเอามานำ
ครับ ก็เลยเอามานำ
เอามาจำศีลนำนะครับ
แม่นเอามาจำศีลพอได้ พอได้ อ่า พ้นวิบากกรรม
อ๋อ
จ้า
สวัสดีจ้า เอฟ ซี เร็วนะครับน้องอิหยังน้อนี่ชื่อ
อืม ครับ
โอ้น้องบุญผลานะครับนี่นะครับเด้อชื่อแมวเด้อชื่อแมวนะครับน้องบุญผลานะครับแมวของน้องเมียนเพิ่นนะครับนี่นะครับเป็นจั่งใดน้อมานอนอยู่วัดนี่เป็นจั่งใดนอนหลับดีบ่
น้องบุญผลา เออๆจ๋าๆ ๆ ๆ จ๋า ก็หลับดีอยู่ครับ
อ๋อ
หลับดี แต่ว่าปู่เพิ่นก็มาหา บ่ได้มาหาในความฝันดอกครับ มาหาตัวเป็นเป็นเลย
มามาอยู่นี่ได้จักคืนแล้วครับนับนับ
วัน
ตั้งแต่ไอ้มื้อมื้อบวชมาอ๋อ
วันที่เก้า ครับ มาบวช
นี่นะครับ มาบวชตั้งแต่วันที่เก้านะครับน้องน้องเมียนเพิ่นนะเพิ่นก็มาบวชได้หลายมื้อแล้วนะครับเนาะ
ครับ จ้า
ก็จะปฏิบัติอีกดีอีกหลายเดือนหรือจั่งใดนะครับก็ต้องเบิ่งไปเนาะว่าปู่เพิ่นสิให้อยู่ฮอดมื้อใดนะครับก็สิได้ไปฉันเพลเนาะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าปู่มาเล่นนำตลอดเลยแม่นบ่ครับ
แม่น แม่นครับ ปู่มาหาตลอดเลย
โอ้ปู่มาหาตลอดเลยนะครับ
ครับ เออจ๋า
นะครับปู่
จ๋า
ปู่ก็มาหาน้องเพิ่นตลอดเด้อท่านผู้ชม ครับจังก็สิได้ไปสันเพลก็สิเว้านำเพิ่นบ่บ่ได้โดนนะครับเนาะ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าตัวเลขแนวทางกลับจากเกาะปู่อือลือนี่ฝนพารวยบ่ทันได้มาสัมภาษณ์นำหมู่อยู่เป็นจั่งใดนะครับเพิ่นมา
ตัวเก่าครับ
ได้ยินว่าเพิ่นมาหาบ่ครับ
ครับ ตัวเก่าปู่เพิ่นให้ตัวเก่า
อ๋อ เพิ่นมาย้ำว่าตัวเก่าติรึจั่งใดเว้าให้ฟังแหน่
อ่า เพิ่นนี่มา มาหา มา ก็สิเป็นห่วงนั่นล่ะครับ เป็นห่วงมิน
ครับ
เพิ่นก็เป็นห่วง เพิ่นก็มาหามาส่องเบิ่งลูกหลาน บ่ได้มาในความฝัน
ครับ
ก็มาส่องเหมือนคือจั่งพ่อแม่ส่องลูกนี่ล่ะไป
อ๋อ <coughs> แบบเพิ่นมาส่องเบิ่งหม้องนอนเรานี่บ่รึจั่งใด
แม่นครับ แม่น
อืม
เพราะว่าสิ ก็สิไปฉันเพลนี่นะครับ
ครับอ๋อใกล้แล้วเนาะ
ใกล้แล้ว พระเพิ่นปู่เพิ่นก็เตรียมตัวแล้วครับ
ครับ ปู่เพิ่นก็กำลังเตรียมตัวเนาะเดี๋ยวเพิ่นเคาะระฆังก็สิได้แยกย้ายกันเนาะนะครับฝนพารวยก็สิพาท่านผู้ชมเข้าไปให้อาหารนะครับแต่ว่าตอนไปปู่อือลือนี่มีเหตุการณ์อิหยังแปลกๆเกิดขึ้นบ่ครับ
ครับ มีหลายอย่างอยู่ครับ
อ๋อ
มีเหตุการณ์แปลกแปลกหลายอย่าง
ก็ ก็มีเหตุการณ์แปลกๆอยู่หลายอย่างแม่นบ่ครับ
ครับ ครับ
อ๋อนะครับตอนนี้เพิ่นก็กำลังตีกลองเพลเด้อท่านผู้ชมครูบาอาจารย์เพิ่นก็กำลังตีกลองเพลนะครับจักหน่อยก็
เดี๋ยวไปขอตัวไป อั่น แต่งตัวไปฉันเพลก่อนเด้อครับเด้อ
ครับ ครับครับ
ครับ
นี่นะว่าตัวเลขแนวทางนี่ตัวตัวเก่าเนาะที่
ครับ
ที่ที่ได้จากไอ้กวาปู่อือลือนะครับ
แม่นครับ เป็นตัวเก่า
เป็นตัวเก่านะครับนี่เป็นคำคำย้ำจากไอ้แม่ชีนะครับเนาะว่าได้ตัวเก่าเด้อท่านผู้ชม
ครับ
นี่นะครับ
ตีกลองเพลแล้วเดะบัดนี้
ครับแม่ชีเพิ่นสิได้ไปแต่งตัวนะครับ
ครับ
เอานะครับเนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมน้องมิ้นเพิ่นนะครับเพิ่นของแม่ชีนะครับเนาะเพิ่นเอามานำนะครับน้องแมวแสนรู้เพิ่นว่านะครับเนาะน้องแมวแสนรู้เด้อท่านผู้ชมคือให้ตัวเลขมากก็ถือว่าเข้ามาหลายงวดนะครับให้ตัวเลขก็ถือว่าเข้ามาหลายงวดนะครับน้องแมวของแม่ชีมินเพิ่นนะครับเนาะให้ตัวเลขก็เข้ามาหลายงวดนะครับงวดนี้ก็เพิ่นก็ได้ตัวเลขของแม่ชีไปแล้วนะครับแต่ฝนพารวยก็จะให้ท่านผู้ชมเบิ่งตัวเลขของแม่ชีกันนะครับเนาะเพราะว่าฝนพารวยก็ได้เขียนใส่กระดาษไว้อยู่นะครับตัวเลขแนวทางนะครับเด็ดๆของแม่ชีเพิ่นนะครับแต่ว่าให้ตัวเลขท่านผู้ชมนะครับก็จะพาท่านผู้ชมเดินชมรอบๆบริเวณกันจักหน่อยนะครับชมรอบๆบริเวณที่แม่ชีเพิ่นได้มาจำศีลภาวนานะครับเนาะสถานที่ตรงนี้นะครับก่อนสิเข้าไปยังในศาลานะครับเพื่อที่สิได้ไปถวายอาหารนะครับครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็แม่ชีเพิ่นนะครับนะครับ หลายท่านนะครับน่าอาจจะเห็นตัวเลขแนวทาง กันแล้วนะครับ เพราะว่าที่ติดตามฝนพารวยมานะครับ ตัวเลขแนวทางก็ ให้ไปนะครับน่าทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ แต่ว่าเมื่อนี้ก็ที่มาย้ำนะครับ มาย้ำเพิ่มเติมนะครับ มาย้ำเพิ่มเติมว่า สิได้ตัวเลขแนวทางอีหยังนะครับ นะครับ เออท่านผู้ชม ฝนพารวยกับผ้า ท่านผู้ชม ออกเดินทางนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็น คู่ใจนะครับเนาะรถคู่ใจของฝนพารวยนะครับ รถคู่ใจของฝนพารวยนะครับ ที่พา ท่านผู้ชม ไป หาแนวทางตัวเลขเด็ดๆนะครับก็ใส่ รถคันนี้นะครับ ใช้รถคันนี้เด้อท่านผู้ชม บ่ว่าจะไปเกาะปู่อือลือนะครับ หรือไปยังสถานที่ต่างๆนะครับก็ใส่รถคันนี้นะครับ เพื่อที่ไปหาตัวเลขแนวทางมาฝากมาตอนท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ก็คือ ไอ้แม่ซี่เพิ่น บ่ได้ฝันนะครับ เด้อนะครับบ่ได้ฝันนะครับ แต่ว่าปู่เพิ่นมา หา แม่ชีไม่ได้ฝันนะครับ แม่ชีมิ่นเพิ่นหานะครับ ปู่มาหานะครับ ปู่มาหาแม่ชี เดี๋ยว อาจจะน้อยนะครับพาท่านผู้ชมเข้าไป ในศาลานะครับ เพื่อที่สิเข้าไปถวาย อาหารนะครับ เข้าไปถวายอาหารนะครับ เข้าไปถวายอาหารนะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับ ของฝนพารวยที่จะ นำมาฝากมาตอนท่านผู้ชมนะครับก็เป็นตัวเลขของแม่ขี้มิน คือเก่านะครับ ตัวเลขเด็ดๆนะครับ ของแม่ขี้มินเด้อท่านผู้ชม นะครับ สัญญาณขึ้นจังไรว่าท่านผู้ชมชัดเจนกันบ่นะครับ สัญญาณขึ้นชัดเจนบ่นะครับ นี่ครับ แม่ขี้ตัวเก่าเด้อท่านผู้ชม แม่ขี้เป็นย้ำตัวเก่านะครับ หนึ่งห้าเก้านะครับ สองศูนย์นะครับ หนึ่งห้าเก้าสองศูนย์ เก้าสองศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์ห้าสองนะครับ หนึ่งห้าเก้าแล้วก็สองศูนย์แล้วก็เก้าสองศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์แล้วก็ห้าสองนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของ แม่ขี้มินเด้อท่านผู้ชม เป็นตัวเลขแนวทางของแม่ขี้มินนะครับ อ๋อท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นทะเบียนรถของฝนพารวยนะครับ เป็นทะเบียนรถของฝนพารวย นะครับ ก็ได้โชคอยู่นะครับท่านผู้ชม ได้โชคมากอะพอสมควรอยู่นะครับเนาะ ฝนพารวยก็ได้โชคมากพอสมควรอยู่นะครับ ท่านผู้ชมหลายท่านที่ติดตามฝนพารวยก็สิรู้จักนะครับเนาะว่าฝนพารวยได้โชคได้ลาภมากก็ถือว่าหลายงวดพอสมควรนะครับตัวเลขแนวทางที่ฝนพารวยก็ได้เอามาฝากมาต้อนท่านผู้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะเอามาฝากมาต้อนท่านผู้ชมนะครับเอากับพอดีได้ไล่ขึ้นมากก็ดีได้ฝากท่านผู้ชมไปเลยนะครับ จะได้ฝากท่านผู้ชมไปเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ยังบ่ทันได้ทราบตัวเลขของแนวทางของฝนพารวยนะครับ อันนี้ครับเป็นตัวเลขแนวทางของฝนพารวยนะครับให้มาตั้งแต่ตองวดแล้วนะครับหนึ่งศูนย์เก้าแปดเก้าแล้วก็แปดหนึ่งเด้อท่านผู้ชมหนึ่งศูนย์เก้าแปดเก้าแล้วก็แปดหนึ่งนะครับ เป็นตัวเลขแนวทางเด็ดๆนะครับ ของฝนพารวยนะครับ เป็นตัวเลขแนวทางเด็ดๆเด้อท่านผู้ชม ตัวเลขสามตัวก็เอาไปตัดเอานะครับ ตัวเลขสามตัวก็เอาไปตัดเอาเด้อท่านผู้ชมหนึ่งศูนย์เก้าแปดเก้าแล้วก็แปดหนึ่งนะครับ ตัวเลขสามตัวก็เอาไปตัดสองตัวเอาเด้อท่านผู้ชมฝนพารวยบ่ได้ตัดสองตัวให้นะครับ แต่ว่าตัวเลขที่ให้ไป คิดว่าน่าจะเข้านะครับ คิดว่าน่าจะเข้านะครับ เพราะว่าสามงวดแล้วนะครับ งวดนี้คันเข้าก็จะเป็นงวดที่สี่นะครับ งวดนี้ถ้าเข้าก็จะเป็นงวดที่สี่เด้อท่านผู้ชมตัวเลขแนวทางของฝนพารวยที่ให้ไปนะครับ เพราะว่าได้บนกับองค์ปู่นะครับ องค์ปู่ได้บนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะครับ บนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับห้างวดนะครับ บนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห้างวดเด้อท่านผู้ชม งวดนี้คันเข้าก็จะเป็นงวดที่สี่นะครับ ก็จะเหลืออีกงวดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็แตกมาสามงวดซ้อนนะครับนะตามที่ท่านผู้ชมได้เคยดูเคยติดตามนะครับ ในช่องของฝนพารวยนะครับ ก็จะเห็นแนวทางเด็ดๆของฝนพารวยนะครับ ว่าเข้ามาสี่งวดแล้วนะครับเพราะว่าเข้ามาสามงวดแล้วนะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สี่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขของน้องมิ้นนะครับ ของแม่ขี้เด้อท่านผู้ชม ตัวเลขของแม่ขี้ก็จะมีหนึ่งห้าเก้านะครับ ตัวเลขของแม่คีนะหนึ่งห้าเก้าสองศูนย์นะครับเก้าสองศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็ห้าสองนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขของแม่ขี้เด้อท่านผู้ชม เตรียมสมุดปากกาขึ้นมาจดนะครับ บางทีสัญญาณขึ้นมันอาจจะไม่ค่อยดีนะครับเนาะท่านผู้ชมอาจจะบ่เห็นตัวเลขแนวทางนะครับกับแอดแอดมินก็จะได้อ่านให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ ได้อ่านให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันเด้อนะครับหนึ่งห้าเก้านะครับสองศูนย์เก้าสองศูนย์นะครับเก้าศูนย์แล้วก็ห้าสองนะครับ เป็นตัวเลขแนวทางเด็ดๆนะครับ ของแม่ขี้เพิ่นนะครับ ปู่อือลือนะครับ มาประทับร่างนะครับเนาะปู่อือลือมาประทับร่างน้องนะครับ ที่เกาะดอนโพนะครับ เพิ่นก็เขียนให้นะครับ เขียนให้เลยนะครับ เขียนให้ตรงๆเลยนะครับหนึ่งห้าเก้าสองศูนย์เก้าสองศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็ห้าสองนะครับนี่นะครับ เพื่ออาจจะได้มีโชคมีลาภนะครับเนาะเพื่ออาจจะได้มีโชคมีลาภนำกันเด้อท่านผู้ชมนะครับ นะครับเอากัน ตอนนี้ ไม่น่าจะซื้อได้แล้วนะคะหนึ่งห้าเก้า นะครับอ๋อตอนนี้นะไม่น่าจะซื้อได้แล้วนะครับก็ น่าจะอั้นนะครับ <laughs> ก็ลองลองหาซื้อหลายๆเจ้าเบิ่งได้อท่านผู้ชม ลองหาซื้อเบิ่งหลายๆเจ้านะครับ เพื่ออาจสิ ซื้อได้นะครับนะเพื่ออาจจะซื้อซื้อได้เด้อครับเด้อนะครับเอาก็ลองเบิ่งนะครับหลายๆเจ้านะครับเนาะ ลองเบิ่งนะครับเพื่อ บางเจ้าเพิ่นก็ อาจจะยังบ่ทันได้อั้นนะครับ เพราะว่า แต่ละเจ้าก็สิบ่คือกันนะครับ บ่คือกันครับ บางเจ้านะครับก็ยังบ่ทันได้อั้นนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วก็ งวดที่แล้วนะครับ ตัวเลขแนวทางบางตัวนะครับก็ ก็หาซื้อบ่ได้เด้อครับ บางเจ้านะครับ เพิ่นก็อั้นนะครับ บางเจ้าเพิ่นบ่อั้นเพิ่นก็ ให้นะครับเนาะก็ลอง เบิ่งเอานะครับ พิจารณาเอานะครับ อ๋อหนึ่งห้าเก้าอั้นแล้วนะครับ หนึ่งห้าเก้าอั้นแล้วนะครับ นะครับเนาะ เดี๋ยวก็รอจักหน่อยนะครับก่อนที่ครูบาอาจารย์เพิ่นสิ ขึ้นไปฉันเพลนะครับ ขึ้นไปฉันเพลแล้วก็ฝนพารวยก็สิได้ ได้พาท่านผู้ชมขึ้นไปรับพรนำกันนะครับเนาะไปถวาย อาหารนะครับ ไปถวายอาหารนะครับ ไปถวายอาหารแล้วก็สิได้ ไปรับพรนำกันเด้อท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางเด็ดๆนะครับก็สิเบิ่งกันนะครับ หาหม่องตั้ง บ่ได้นะครับ นะครับ โอ้เด้อท่านผู้ชมนะครับ ครับเนาะ ตรงนี้น่าสิชัดจักหน่อยนะครับ พิจารณาเบิ่งนะครับ แต่ว่าปู ครับเนาะ ก็คือปู่เพิ่นได้ตามน้องมิ้น จากเกาะปู่อือลือนะครับ ก็คือน้องมิ้นได้ ไป ไหว้ปู่อือลือครับเพิ่นก็ได้กลับขึ้นมานะครับ ปู่เพิ่นได้ตามมาถึง บ้านเลยเด้อท่านผู้ชม เวียงวังมาถึงสถานที่ที่น้องมิ้นเพิ่น ปฏิบัติอยู่นะครับ ปู่เพิ่นนำมานะครับนำมาส่งลูกส่งหลานนะครับนำมา ส่งลูกส่งหลานนะครับเนาะ นะครับ ตอนนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ตีระฆังแล้วเดี๋ยวฝนพารวยกับสิพา ท่านผู้ชมนะครับ เข้าไป นะครับ ภายในนะครับ เข้าไปภายในศาลานะครับ ไปร่วม ถวายอาหารนำกันนะครับ ไปร่วมถวายอาหารนำกันเด้อท่านผู้ชม นะครับ ไปร่วมถวายอาหารนำกันนะครับ
เป็นเลขใหญ่บ่พ่อ